ใช้มือนะ
อืม โอ้โห
ดูดิ มาเป็นสวน
อืม
ดูเส้นดูเส้นดูความวุ้นเส้นซะก่อน
ผักผักเนี่ยต้องเด็ด
คือ
ผักเนี่ยต้องเด็ด
เห็นไหมอ่ะ ดูผักดิ
มา มาเป็นสวนเลยอะ
ผักมาเป็นสวนเลยอ่ะ
แน่น โอ้ยอะ
เยอะมากอ่ะ
<laughs>
มาดูนี่
โอ้โหตั้งโอเลย เด็ดเออ
เดี๋ยวมาหาความสวยงามจากทัศนาไม่มี
<laughs> คือแล้วก็เทเทลงไป เพิ่งรู้ว่าไอ้ ครัวบางนามีหมูกระทะด้วย
นะ
เพิ่งรู้ว่าครัวบางนามีหมูกระทะด้วยอ๋อจิ้มจุ่ม
อันนี้เขาเรียกว่าจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มเนื้อ
อ๋อเดี๋ยวนะ
เนี่ยแล้วดูอันเนี้ย
แล้วก็ใส่ลงไป
ไม่ต้องมานั่งใช้ช้อนจ้ะ
เออ
ไม่เป็นไม่เป็นอันกิน
มันจะได้ไม่เสียเวลา
คือ คือจะได้ไม่เสียเวลากิน คือแค่ผักเนี่ยก็
ก็โอเคแล้ว
ก็ล้นหม้อแล้ว โอเคต่อไปยังจัดขอถ่ายก่อน
สีสัน สีสันเริ่มสวยแล้วคือมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีส้ม
คือสีมาแล้ว
อ่าสีมาแล้ว
แล้วเราก็กดผักลงไป
แล้วก็เอาเอาไข่ตอกใส่นั้น
มันก็อยากจะได้แต่ไข่นะนะ อาถ่ายภาพนิ่งด้วยนะเดี๋ยวมัวแต่ถ่ายคลิปเพลิน
อ่าใส่ความจริงด้วยเอายิ้มด้วย
ภาพนิ่งสร้างรายได้
อ่าโอเค
ระหว่างที่เอาผักลงแล้วก็ อันนี้ก็จะเหลือแต่ซากจะให้ดูความ จะให้ดูความใหญ่
ความใหญ่
ให้ดูความใหญ่ วันนี้
นะนี่ไงเอามือเอามือขยุม
อันนี้ไว้ใส่มือ
เอามือขยุมไปเลย
ยัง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  พนักงานกระจองอยู่แต่
<laughs>
ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ครัวบางนาสาขาบางนาตราดกมสี่สิบสอง
อ่าสาขาใหญ่
วันนี้เรามากินที่สาขาใหญ่ วันนี้ผัวอยากกินอะไรร้อนๆก็เลยจัดมาที่ จิ้มจุ่มเนื้อ
อ่า
เราเคยมากินแล้ว ใหญ่ และยาวแค่ไหน มีกุ้ง แกะมาแล้วแล้วมีหมึกแล้วก็เราสั่งมาเป็นชุดเนื้อ แล้วเราก็แอดออมาด้วย ปลากระพง เป็นเนื้อปลากระพง คือวันนี้เขาใช้เป็นแก๊สให้เพราะว่า เขาไม่สามารถ
ลาก
ลากสายไฟมาได้เพราะฉะนั้นมันก็จะ
เตาไฟมาได้ ประมาณนี้
มันก็จะช้า ถามว่ามันก็ร้อนไหมมันก็ร้อนแต่มันไม่เดือดปุ้งปังอ่ะ
มันยังไม่เดือดยังไงเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเออเนี่ยเริ่มเดือดแล้ว
มันเราไม่เดือด แต่ควันอ่ะมันมาแล้ว แค่ผักเนี่ยก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวเราจะบอกราคาท้ายคลิปนะว่าหม้อนี้เท่าไหร่
ทุกคนต้องตกใจอ่ะฟังราคาแล้วอ่ะ อ่ะ
คือรอคิวนานมาก
เออมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้ว เลิกงานเสร็จก็ดิ่งมาเลย เนี่ย
เออ
ได้กินเร็วด้วยนะปกติต้องสี่ทุ่มเลยเมื่อวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ไง
อุ้ยเดี๋ยวนี้สาขาบางนาตราดกมสี่สิบสองอ่ะเขาปิดตีสองนะ
อืม อ๋อเปิดเปิดเป็นเซเว่นไปเลย
คือ เออเปิดเป็นไอ้นี่เลยเพราะฉะนั้นก็
อืม อ่ะยกท่านใส่มา
ยกไปหมด
เดี๋ยวนะเบรกตรงนี้เบรกนี้ก่อนไป
ทำไม่ถูก อันนี้มันร้อนแล้วนะแต่มันไม่เดือดมากเราจะเอากุ้งใส่
อืม
นอนลงไปเลยลูกนอนลงไปนอนลงไป แล้วก็เอาหมึกใส่
เออเททุกอย่างลงไปเลย ง่ายๆเหมือนกินต้มจืดอยู่บ้านเลย
แล้วก็เอาเนื้อใส่ เหมือนกินต้มที่บ้านแหละอย่าไปคิดเยอะ
นี่ดูความใหญ่โอ
ก็จะเป็นเนื้อ
้ดูดิ
มีเนื้อ มีเนื้อมีหมึกมีกุ้งแล้ว ก็เอาปลาลงไป
ปลา เนื้อปลาเขาดูดีนะนี่ปลากระพงนะ
ปลากระพง
เออ
ปลากระพงจานนี้เราสั่งเพิ่มมานะ
เนี่ยร้อยไงปลากระพงนะ โอ้ นี่เป็นแก๊สนะ ข้างล่างเนี่ยเป็นแก๊ส
เก็บได้
ปึ๊บ ต่อไป
ไข่ที่นี่สดจริงๆนะ
อืม ใส่นี่เลยแล้วก็สางอะไรเลย เออ
จับให้ดีนะโฟกัสนะ
อ่าเอาอ่า
เวียจะปล่อยไข่แล้วนะ
ปล่อยเลย เออนั่นแหละ
เอ
อ้วก
อไข่ใบน้อยน่ารัก ตีติ้ว
อืม คนหน่อยเลยให้มันทำให้แตกหน่อย
ทำให้แตก เราทำไข่ให้แตกแล้วนะ
เออ ซูมซูมไม่เห็นไข่แล้วเนี่ยโอ้ยไข่ลงไปกิ้งมา ไปแล้ว
ใครเป็นคนบอกว่าให้ใส่ไข่ลงไปในนี้วะ
มันเป็นสูตรไง เนี่ยนะกำลังกำลังซูมให้ดูอยู่นะโอ้ยปลาหมึกนะลอยตุ๊บบอกตุ๊บบอกเลย
พนักงานบอกว่าพนักงานถามว่าพี่พี่สั่งแค่นี้เหรอคะ
นี่จาก
คือน้องคะหม้อเนี้ย
กินทั้งหมู่บ้านนะ
ดูหม้อนี้ก่อนก่อนด้วยว่ากินสองคน หม้อใหญ่มากอ่ะ
อืมใส่กิ๊บเลยอ่ะตายแล้ว
อืม ดูเนื้อปลาดิ
เออ
ดูเนื้อดิ และนี่ยังไม่หมดนะ ยังมีวุ้นเส้นอีกนะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะค่อย
ซึ่ง
ค่อยค่อยลง
ซึ่งไม่ใส่ไม่ใส่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงนะอ่า
ไว้ที่หลัง ต่อไปจะได้เวลากินน้ำจิ้มเขามีสองแบบนะ
อืม
มีเป็นแบบเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเป็นแบบเขียวแล้วก็ อันนี้เป็นจิ้มแจ่วนะ
แบบเขียวชิมรสชาติก่อน
ไง
เป็นเหมือนซีฟู้ดอ่ะ
เออ
และอันนี้เป็นน้ำจิ้มแดง
แดงนี้เป็นไอ้นั่น
อืม อืมน้ำจิ้มแจ่ว
เทเทลงไปนี้เหรอยังไง
เททำไมล่ะบ้าเหรออันนี้เราคีบเนื้อมานะ
อืม
อันนี้เป็นเนื้อโฟกัสให้ดีนะ ถ่ายนิ่งๆเดี๋ยวอย่าให้
เอาเลย
คนชมก็บอกว่าภาพสั่น จิ้ม
ที่มายกยกก่อนยกยกมายกอย่าเพิ่งกินยกยกไว้ก่อน
จิ้มลงไป เหมือนความจิ้มจิ้ม
โอ้โห สุดสุด ไง
เนื้อนุ่ม เนื้ออร่อยเนื้อดีเนื้อหอม ต่อไปเอาไปไอ้นี่มั่ง
ปลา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 
ปลาร้อนนะ
เออเนี่ยก็นี่นะ
ปลาชิ้นใหญ่ๆเลย
กำลังกำลังดีเลยกำลังดูดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่านอนเฉยๆก่อนไป ไป โอ้
ร้อนอยู่นะ
นี่อะไรนี่อะไร
กุ้ง
กุ้ง
กุ้งจุ่มลงไป บางทีอะหม้อมันขวางอยู่มันก็เป็นอุปสรรคนะ
วันนี้มันไกลไปหน่อยอาจจะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัด
อืม
โอ้ย
กุ้งสดกุ้งดีมาก ต่อไปต่อไปอะไรมีหมึก
ช้าช้าป้า
หมึกก็ลงมานอน หมึกก็สั่นเหมือนกัน
โอ้ โอโอเค โอ้โอ้ อ้าว
อร่อย
<laughs> กลับไปทางฝั่งโน้นหน่อยด้วยกัน <laughs> อ่า เป็นไง โอ้โห
พอดี ไม่ใช่สายกินผักนะ
อืม
แต่ว่า
กินได้
ก็จะตักให้ดู ไม่ใช่สายกินผักแต่ก็อยากจะตักให้ดู
เดี๋ยวช้าก่อนช้าก่อนปึ๊บโป๊ะเอาไป
ผักที่ยิมโยนลงไปเนี่ย
ร้อนอย่างดีเลยอะ ได้
ขณะนี้คุณกำลังรับชมจุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่ครัวบางนา
ครัวบางนา
สาขาใหญ่สาขาแรกคือสาขาบางนาตราดกมสี่สิบสอง วันนี้เรามากิน จิ้มจุ่มเนื้อ หม้อเนี้ยหม้อใหญ่ๆที่เราถ่ายมาทั้งหมดหม้อนี้ราคา
อืม
สามร้อย เก้าสิบบาท เดี๋ยวรวมแวตรวมอะไรแล้วก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทแต่ว่าเรามีเนื้อปลาเพิ่มมา
อืม
ก็จะบวกอีกร้อยหนึ่ง เป็นการกิน จิ้มจุ่ม สุกี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่หม้อใหญ่ให้เยอะคุณภาพดีสองคน สำหรับเราสองคนผัวเมียถือว่ากำลังดีเพราะว่าเรากินบุฟเฟ่ไม่ไหวก็เลยเลือกที่จะกินราคาแบบนี้
อ่า ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ ทุกการติดตาม ขออนุญาตกินก่อนค่ะ
นี่กินกันก่อนนะครับ อ่ะ กินก่อนปึ๊บ เออ